มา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 ครับ วันนี้เรามารับชมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าเหรียญภปร ภปรหลวงพ่อเกษมปีพ.ศ. 2520 อันดับแรกเรามาดูก่อน ดูบล็อกครับเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ดูจมูกหน่อยโหจมูกโด่งมาก ยังมีผิวม่วงม่วงลุ่งๆอยู่ตามพื้นเหรียญ พระเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นผิวลายเสือเลยนะครับ เป็นผิวลายเสือเลยนะ องค์นี้สวยครับ ด้านหลังจะมีโค้ดอยู่ด้านหลัง โค้ดตอกครับ พันเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูนะครับ รูเจาะเล็กๆฟิตๆนะครับ ลักษณะการตัดเหรียญก็มีฟันครึ่งหนึ่งไม่มีฟันครึ่งหนึ่งมีปลอมนะ แต่เดี๋ยวนี้ดูง่ายนะครับ รับประกันแท้ผิวเดิมตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใครสนใจขอรูปนิ่งภาพนิ่งเพิ่มเติมได้ทางด้านล่างนะครับ ส่งฟรีเม็ดในประเทศไทยนะครับ รับประกันแท้ตลอดอายุการใช้งาน รับประกันผิวเดิมครับ